สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับเราสองคนอีกแล้วนะคะ ในรายการ Network Variety ค่ะ เอ๊ะวันนี้พี่แม็กคะคราวที่แล้วเนี่ยเราใบ้กับผู้ชมแล้วใช่ไหมคะว่าเราเนี่ยจะมาพูดถึงเรื่อง Powerline Adapter กันใช่ไหมคะ
ถูกแล้วครับน้องออย งั้นเราไปดูหลักการทำงานของ Powerline Adapter กันเลยครับ Powerline Adapter คืออุปกรณ์ที่ใช้เทคโนโลยีในการรับส่งข้อมูลผ่านสายไฟฟ้าภายในบ้าน ซึ่งจะแตกต่างจากอุปกรณ์เครือข่ายอื่นๆ ที่มักจะใช้สายเฉพาะอย่างเช่นสายแลนในการเชื่อมต่อแบบจุดต่อจุด ยกตัวอย่างเช่น ถ้าหากเราต้องการเชื่อมต่ออุปกรณ์คอมพิวเตอร์เข้ากับระบบเครือข่ายหรืออินเทอร์เน็ตเราก็ต้องมีการเชื่อมต่ออุปกรณ์คอมพิวเตอร์เข้ากับเราเตอร์โดยใช้สายแลนเป็นต้นครับ
สายแลนหรือสาย Ethernet Cable ปัจจุบันที่เราใช้กันอยู่จะมีลักษณะแบบนี้ค่ะ สมัยก่อนเรามีสายแลน2แบบ คือแบบสายตรงและแบบสายไขว้ ลักษณะการใช้งานก็จะแตกต่างกันออกไปค่ะ เพราะอุปกรณ์ระบบ network สมัยก่อนยังไม่มีฟังก์ชัน Auto MDI MDIX แต่ปัจจุบันนี้อุปกรณ์ network ก็มีฟังก์ชันนี้กันหมดแล้ว ก็เลยไม่จำเป็นจะต้องมีสายแลน2แบบค่ะ
โอ้โห ข้อมูลแน่นจังเลยนะครับ ทีนี้เรามาดูหลักการทำงานของอุปกรณ์ Powerline Adapter กันนะครับ อุปกรณ์ Powerline Adapter นะครับ จะทำการ modulate สัญญาณความถี่ ส่งไปตามสายไฟฟ้าในบ้านนะครับ ย่านความถี่ที่ใช้งานก็คือ 2 เมกะเฮิรตซ์จนถึง 68 เมกะเฮิรตซ์ ขึ้นอยู่กับเทคโนโลยีในแต่ละรุ่นนะครับ ทีนี้เรามาดูกันนะครับว่าบางท่านอาจจะสงสัยว่าความถี่ที่ใช้งานเนี่ยมีผลต่อการใช้งานอุปกรณ์ภายในบ้านหรือเปล่านะครับ เราตอบได้เลยครับว่าไม่นะครับ เนื่องจากว่าอุปกรณ์ไฟฟ้าภายในบ้านเนี่ยเราใช้ความถี่เพียง 50 เฮิรตซ์เท่านั้นนะครับ
สำหรับการใช้งาน Powerline Adapter นะคะ Powerline Adapter จะต้องใช้อย่างน้อย 2 ตัวขึ้นไปค่ะ ตัวต้นทางและปลายทางค่ะ ตัวต้นทางรับสัญญาณอินเทอร์เน็ตจากเราเตอร์นะคะ ปล่อยสัญญาณอินเทอร์เน็ตลงสู่สายไฟฟ้าในบ้านค่ะ ตัวปลายทางรับสัญญาณอินเทอร์เน็ตและปล่อยออกเป็นสายแลนเพื่อเชื่อมต่อกับสมาร์ททีวีและคอมพิวเตอร์ค่ะ
ถ้าเราต้องการใช้งานอินเทอร์เน็ตตามจุดต่างๆภายในบ้าน เราสามารถเพิ่มอุปกรณ์ Powerline Adapter ในจุดนั้นๆได้ทันทีครับ โดยการปลั๊กอุปกรณ์ Powerline Adapter ในจุดที่เราต้องการ อุปกรณ์ Powerline Adapter จะทำการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตให้โดยอัตโนมัติ โดยปกติเราจะแนะนำให้ใช้ไม่เกิน 8 ตัวต่อบ้านหนึ่งหลัง โดยตัวแรกนะครับจะเป็นตัวต้นทาง แล้วอีก 7 ตัวจะเป็นตัวปลายทางครับ
ค่ะ Powerline Adapter นะคะ ก็เป็นอุปกรณ์ที่ติดตั้งง่ายมากๆเลยค่ะ แล้วก็ใช้งานง่ายนะคะ ไม่ต้องลากสายแลนให้เกะกะเลยค่ะ ถ้าเกิดว่าเราอยากจะเก็บสายแลนให้เป็นระเบียบนะคะ ก็ต้องเจาะผนังนู่นนี่นั่นอีกโหยเรื่องเยอะเลยล่ะค่ะ แล้วก็ถ้าเกิดว่า สัญญาณ Wi-Fi เนี่ยอยากจะใช้ให้ดีใช่ไหมคะ ก็ต้องอยู่ใกล้ๆกับเราเตอร์ แต่ถ้าเกิดว่าเราต้องการไปที่ไกลจากเราเตอร์ล่ะคะ สัญญาณมันก็จะอ่อนลง แล้วก็สัญญาณอินเทอร์เน็ตก็จะหลุดในที่สุดค่ะ พี่แม่คะ แล้วถ้าเกิดว่าเรามีสมาร์ทโฟน แท็บเล็ต จะใช้อินเทอร์เน็ตร่วมกับ Powerline ได้ไหมคะ
ได้ครับน้องออย ปัจจุบันนะครับ อุปกรณ์ Powerline เองเนี่ยได้มีการรวมเอาเทคโนโลยี Powerline กับตัว Wi-Fi เข้าด้วยกันนะครับ เขาเรียกอุปกรณ์พวกนี้ว่าอุปกรณ์ Powerline Wireless หรือ Hybrid Powerline หลักการทำงานของอุปกรณ์ก็คือ จะส่งสัญญาณผ่านสายไฟฟ้าในบ้านนะครับ แล้วก็รับสัญญาณออกมา พร้อมทั้งกระจายสัญญาณ Wi-Fi ตามจุดต่างๆ ที่เราต้องการได้เลยครับ
คุณผู้ชมหลายท่านอาจจะคุ้นเคยกับอุปกรณ์ Repeater มากกว่า เพราะว่าใช้กันอย่างแพร่หลาย หลักการทำงานของ Repeater จะต่างกับ Powerline อยู่นะคะ หลักการทำงานของอุปกรณ์ประเภท Repeater นะคะ ก็คือมันจะรับสัญญาณระบบเครือข่ายมาทาง Wireless ค่ะ จากนั้นทำการส่งสัญญาณต่อทาง Wireless เท่ากับว่าตัว Repeater เนี่ยจะต้องติดตั้งในจุดที่ยังมีสัญญาณ Wireless ครอบคลุมอยู่ค่ะ ถ้าเราไปติดตั้ง Repeater ไว้ในจุดที่สัญญาณ Wireless เดิมมาไม่ถึง ก็ไม่สามารถทำงานได้ ซึ่งต่างจากการทำงานของ Powerline Adapter นะคะ เพราะ Powerline Adapter จะส่งสัญญาณผ่านสายไฟในบ้านค่ะ ซึ่งเราจะมีเดินสายไฟไว้ในบ้านอยู่แล้วใช่ไหมคะ ก็เท่ากับว่าไม่ว่าเราจะอยู่มุมไหนของบ้าน ก็สามารถใช้งานระบบเครือข่ายหรืออินเทอร์เน็ตได้ทุกจุด ขอแค่มีปลั๊กไฟเท่านั้นเองค่ะ
ใช่แล้วครับน้องออย นอกจากนี้ ZyXEL เองยังเป็นแบรนด์เดียวในประเทศไทยที่กล้ารับประกันการใช้งานอุปกรณ์ Powerline Adapter ภายในบ้าน หากใช้ไม่ได้นะครับ ZyXEL ยินดีคืนเงิน 100% เต็ม ลูกค้ามั่นใจได้เลยครับผมว่าไม่เสียเงินฟรีแน่นอน
เอาละค่ะ เวลาของเราสองคนก็หมดลงแล้วนะคะ หากคุณลูกค้านะคะมีคำถามเข้าไปถามกันได้ที่ Facebook /ZyXEL Thailand ค่ะ หรือโทรเข้าที่ call center นะคะ 028320600 ตลอด 24 ชั่วโมงค่ะ และเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย